อ๋อขอบคุณครับน้องเซนซูมโอเพนฟิลโคราช ขอบคุณครับ นี่21คนนะครับ อ๋อขอบคุณครับผมน้องเซน ซูมโอเพนนิ่ง วันนี้ดีเลย์20 กว่าวินะครับวันนี้ อ๋อสวัสดีน้องเหนือครับสวัสดีน้องเหนือครับ น้องเหนือเพิ่งทำการบ้านเสร็จ <laughs> คงจะมาไม่ทันแล้วแหละเพราะว่าตานี้มันตาเดี๋ยวถ้าตานี้ไม่ออกนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะสร้างจนกว่าจะออก3รางวัลนะครับ <coughs> แต่ตอนนี้มันออกไป2รางวัลแล้วนะครับ สวัสดีน้อง B2B Channel ครับ อ๋ออยากเล่นเหรอครับ อยากเล่นรอสักครู่ครับเดี๋ยวพี่เปิดเลขห้อง เล่นกันครับถ้าเกิดรางวัลออกครบแล้วนะครับ ระบบ <coughs> YouTube ระบบสมาชิก พี่ยังไม่ได้ไปตั้งค่านะครับ <laughs> มาวันนี้ <coughs> ที่เป็นระบบสมาชิกช่องนะครับ ตอนพี่เข้าเกมเมื่อกี้มันมาพอดีเลย ที่เป็น member ช่องอ่ะที่มันจะมีปุ่มกดจอยอ่ะ เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวพี่คงเข้าไปตั้งค่า ตอนนี้เหลือ 14 คนครับ มาดูว่าใครมีคิวเยอะครับ อ๋อตอนนี้น้องอ้นมี 2 น้อง CGG ยังคง 0 นะครับ TS ปั๊มเอก 0 น้องตัง 0อ๋อน้องรีมิก 2 คิวครับ อ๋อ 4 บวก 4 2 คิว คอสโม 0 ครับ น้องเลิฟดาว 1 ยิงหัว 2 ครับ LJE 2 เอ้าจานปั๊มจัดไป 5 คิวแล้วครับKNK 2 คิวครับ อ๋อ เปิดวอลตอนไหนเหรอ พี่ยังไม่ได้สมัครเลย เปิดวอลเล็ตอ่ะ <laughs> มันไม่ค่อยมีเวลาเลยครับ <laughs> เดี๋ยวพี่จะเปิดไอ้นั่นก่อน ไหนนะ ที่ YouTube ที่มันเป็นระบบสมาชิกอ่ะ ที่ว่ากดจอยอ่ะ ไอ้ข้างๆปุ่ม Subscribe อ่ะ มันเพิ่งมาวันนี้ครับ แต่พี่ยังไม่ได้ตั้งค่าเลย อ๋อ น้องเซน อ๋อ น้องเซนพี่ตอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจบตานี้ เดี๋ยวพี่ก็ถ้ารางวัลออก ถ้ารางวัลตานี้ออกก็ จบครับ ไม่สร้างแล้วครับ เพราะรางวัลมันออกไป2อันแล้วครับ แล้วก็จะไปสร้างอีกทีวันพุธเลยครับ ไปแจกเพชรอีกทีวันพุธนะครับ วันพุธกับวันเสาร์นี่พี่จะแจกตั้งแต่เริ่ม stream ยันจบ stream เลยครับ อ๋อ จะวอให้เป็นแอด อ๋อ พี่ยกเลิกระบบแอดมินไปแล้วครับผม พี่ยกเลิกระบบแอดมินไปแล้วนะครับ <laughs> น้องที่คนเลเวลไม่ถึงนะครับ ที่พี่เตะไปเพราะว่าน้องเลเวลไม่ถึงนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ รางวัลออก เดี๋ยวถ้ารางวัลนี้ออกเดี๋ยวพี่ก็จะไปเล่นครับ ก็คือน้องเลเวลไม่ถึงนะครับ น้องอะไรอ่ะ น้อง SVZY คนที่พี่ให้ออกไปอ่ะคือเลเวลไม่ถึงนะครับ พี่เขียนทุกอย่างไว้ใต้คลิปหมดแล้วนะครับ กฎกติกา ก็คือเลเวล 11 ขึ้นไปนะครับ น้องเนสทีวี อ๋อไม่ได้ดูไลฟ์หลายวันอ๋อครับผมไม่เป็นไรครับถ้าทำกันบ้านเสร็จว่างๆคนไหน61คนไหนพี่ไม่ได้เตะคนเลเวล61เลยนะครับเมื่อกี้มี2คนน่ะ มีเลเวลอะไรอะ เลเวล7มั้ง กับเลเวล10ใช่ใช่ เลเวลจาก7กับเลเวล10น้องย้อนไปดูเลย stream พี่อ่ะย้อนไปดูเลยครับ น้องย้อนไปดูเลย เพราะว่าคนที่ออกไปอ่ะที่พี่กดดูอ่ะ เลเวล10มั้งกับ7 2คน ก็คือคนที่เข้ามาเล่นต้องเลเวล11ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดพี่ไม่เช็คเลยอ่ะ มันก็จะมีโปรเหมือนตาเมื่อกี้อ่ะก็ต้องกดออกกัน ก็ต้องเสียบัตรฟรี ใช่น้องไปกดดูได้นะครับ มี2คนนะครับเมื่อกี้อ่ะที่พี่กดออก เพราะใน stream มันย้อนดูได้นะครับน้องจะไปดูช่วงไหนมันกดดูได้ ใช่ใช่น้องสมองคนนั่นแหละ อ๋อน้องสมองคนเหรอ น้องสมองคนพี่บอกให้พิมพ์ในช่องนั้นน่ะน้องก็ไม่พิมพ์ใช่ใช่มีอยู่คนหนึ่ง ชื่อน้องสมองคน เพราะพี่ไม่คุ้นชื่อนะครับ พี่จำได้พี่เตะน้องสมองคนออกเพราะว่าพี่เช็คไม่ได้นะครับพี่ให้น้องพิมพ์แล้วน้องไม่ได้พิมพ์อ่ะ ถ้าน้องเลเวลเกินพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ บางทีพี่ไม่คุ้นชื่อ แล้วเมื่อกี้พี่บอกให้พิมพ์แล้วแบบน้องไม่คงไม่ได้ยินมั้ง หรือว่ายังไงไม่รู้อะพี่กดดูไม่เห็นนะครับ ตอนนี้เคนลี่มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับแบบ เคนลี่มันก็มีเลเวลน้อยด้วยอ่ะเพราะว่าเขาแจกฟรี มันก็จะเช็คมันก็จะนานขึ้นด้วย แล้วเวลาพี่เช็คอ่ะบางทีน้องเขาไม่ได้ยินนะครับ แล้วคนก็พิมพ์ในช่อง ช่องห้องเยอะด้วยมันกดดูโอ้โห กดดูไม่ทันเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าตานี้ออกก็ ไม่สร้างแล้วครับเดี๋ยวไปสร้างอีกทีวันพุธครับ ตอนนี้ออกไป2รางวัลแล้วนะครับออกไป2รางวัล จริงๆไอ้ตรงที่ว่า คนในห้องอ่ะ เขาน่าจะทำแบบให้เราเช็คประวัติได้เลยไม่ต้องพิมพ์อ่ะอันนั้นน่าจะง่าย อันนี้เราต้องมาให้น้องเขาพิมพ์แล้วก็เราไปเช็คข้างในแชทอีกทีโอ้โห มันยุ่งยากถ้ากดหน้าไอ้ตรงที่ห้องเลยอ่ะ กดดูได้เลยตรงนั้นนะมันจะง่ายมากครับ แต่ไม่นี่มันรู้มันระบบมันเป็นยังไงไม่รู้มันแปลกๆ <laughs> ไม่รู้ มันกดดูไม่ได้ <coughs> ถ้ามันกดดูไอ้ตรงหน้าห้องได้นะง่ายเลยสบายเลย สร้างอ๋อแคลนอาจารย์ถึงกลับมาอ๋อน้องเขามาเล่นบ่อยครับ ที่แคลนที่ว่าชื่อจานนะครับ มีหลายคนครับมาเล่นบ่อย ตอนนี้เหลือ4คนครับผม โอ้น้องอ้นมี3คิวครับ น้องเลิฟดาว1คิว น้องฝังใน3คิวนะครับ SSD 1คิว สวัสดี25คนด้วยครับ ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณ dislike ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับ Subscribe ด้วยครับ ใช่น้อง SVZY ใช่ พี่นั่งเรียกนั่งเรียกแต่น้องไม่พิมพ์อ่ะ <laughs> หรือว่าพิมพ์มาแล้วโหคนมันพิมพ์เยอะครับเมื่อกี้อ่ะ มีมาเป็นร้อยแชทเลยอ่ะมันกดดูเลื่อนเลื่อนเลื่อนไป ถ้าพี่นั่นพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับน้อง SVZY บางทีพี่ไม่คุ้นชื่ออ่ะ แต่พี่จำได้ละ ใช่ใช่ใช่ ที่บอกว่าเบอร์24น้องสมองเตะออกใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้ เพราะว่าพี่ไม่เห็นในช่องแชทไงครับ พี่เช็คไม่ได้ตอนนี้เหลือฝังในอ้าวกลายเป็นน้อง SSD ครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้172เพชรนั่นพี่ยกเลิกไปแล้วครับ แต่ถ้าเป็นวัน ไอ้ นั่นน่ะ อ๋อผมไม่เคยเข้าเลยอ๋อใช่ใช่ พี่ไม่เคยเห็นชื่อน้องไงครับพี่ก็เลยให้น้องพิมพ์อ่ะน้อง SVZY หรือว่าน้องไม่ได้ยินก็ไม่รู้นะตอนที่พี่เรียกเมื่อกี้อ่ะ พี่ก็เรียกนานอยู่นะครับ แต่ละคนมันพิมพ์เยอะอ่ะเมื่อกี้อ่ะช่องน้องเขาได้3คิวพอดีนะครับ น้อง SSD มา SSD เดี๋ยวรับรางวัลไปครับ <coughs> สรุปรางวัลออกหมดแล้วนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวพี่แจกรางวัลน้องเขาก่อน นี่น้อง SSD ปึ๊บ นี่น้อง SSD ครับผม ยินดีด้วยครับเดี๋ยวพี่ Copy UID ไปเติมเพชรให้นะครับ เดี๋ยวพี่แจกรางวัล นี่ชื่อถูกต้องนะครับ68เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่รับ SMS ก่อน นี่โอเคนะครับเพชรไปแล้วนะครับน้อง S S S O X
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมยินดีด้วยครับ เดี๋ยววันพุธมาร่วมสนุกกันใหม่นะครับ